สวัสดีครับ ผมกินเลเวอร์นะครับ หรือ Burapa นะครับ หลังจากที่พี่ๆได้รับพัสดุมาเนาะ ข้างในเนี่ยก็จะมี ผมที่ผมแถมไปให้นะ รอบตั้งแต่ต่อไปนี้นะครับ จะเป็น จะมียาฆ่าเชื้อนะครับ ไว้รดน้ำสัก2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับผม
อันนี้คือรดได้เลยไม่ต้องผสมน้ำนะคะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำแล้วนะครับ
ผสมให้แล้ว
แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีปุ๋ยที่แถมมาให้นะครับ อยู่นี่ ปุ๋ยที่แถมมาให้นะครับ โอเค ส่วนด้านในก็อันนี้จะเป็นแก้ว ที่แถมมาให้เพราะว่าผมเจาะรูไว้จะได้เปลี่ยนกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตัดก่อน โอเค ได้มาแล้ว แป๊บนึงต่อไปก็จะเป็น ปุ๋ยนะครับ โอเค ปุ๋ยนะครับ ที่ได้ก็จะมาเป็นประมาณนี้ 3 อย่าง นี่ครับ ก็จะมี3 อย่าง ปุ๋ย ต้นไม้ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะครับ โอเค นี่ ก็จะแกะก่อนเนาะ ต้นไม้ออกมานะครับ ต้นไม้
แกะสำลีที่ห่อหน้าดินออกนะคะ
ครับ แกะด้วยนะ
ระวังนะคะ ค่อยๆแกะ
ล็อกไว้ไม่ให้หน้าดินมันกระจุยกระจายนะครับ ตอนขนส่งมันจะได้แบบ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม โทษนะครับ แกะก่อนเนาะ เรียบร้อยครับ สภาพก็จะประมาณนี้
สำหรับบางท่านที่อยากจะลดปุ๋ยนะคะ
ใช่
หรือว่ารู้สึกว่าเขาแห้งไปหน่อยอยากจะลดน้ำ ให้ใช้ยาฆ่าเชื้อที่เราให้ไปนะคะ
ลดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมได้มาผมก็จะลดเลย อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ผมผสมให้แล้ว แล้วก็จะผสมยาบางตัวเข้าไปด้วย อันนี้จะมีประมาณ 3-4 ตัวในนี้นะ อันนี้ลดเลย แล้วปล่อยให้ทะลุกระถางมา แบบนี้นะ รอปล่อยให้หมาดสักแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหยดปุ๋ยตัวนี้ ตามอีกทีหนึ่ง นะครับ
ปกติจะหยดที่5 ซีซีเนาะ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเอาสลิงก่อนคุยกับลูกค้า
ต้องปล่อยจนกว่าน้ำจะไม่หยดแล้วนะคะ แล้วถึงค่อยเอาเข้าแก้วอบนะ เขาจะได้ไม่ชื้นเกินไปและไม่เสี่ยงเน่าด้วยนะคะ
อันนี้ถ้าจะหยดก็สามารถหยดได้ตั้งแต่ 5-10 ซีซีนะครับ แต่ถ้าไซส์ประมาณนี้ ผมเองก็จะหยดที่ 5 ซีซีก่อนแล้วกัน ไม่ถึง แป๊บนึงนะครับ 5 ซีซีนะครับ
ค่ะ
หยดที่รอบต้น ได้เลย แบบนี้ครับ แล้วก็เอาแก้วใหม่ที่ผมแถมมาให้เมื่อกี้นี้ นะครับ แต่อันนี้อาจจะปล่อยให้หมาดก่อนนะ
รอให้สะเด็ดน้ำหน่อยนะคะ
รอให้สะเด็ดน้ำก่อน ไม่ให้หยดแล้วครับ แล้วทิ้งไว้สักพักนึง แล้วก็เอาเข้าไปนะครับ ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับ หมาดๆเอาหมาดๆพอเนาะ แล้วก็สามารถปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลย เท่านี้นะครับ
แล้วก็เลี้ยงต่อได้เลย
เลี้ยงต่อได้เลยนะ แล้วก็สามารถไปวางไว้ที่ใต้ร่มไม้หรือ ใต้สแลนก็ได้นะครับผม
70% นะคะ
70% อย่าโดนแดดโดยตรงนะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้เฉา
ยาฆ่าเชื้อนี้ ที่ผสมไปให้ใช้ได้ประมาณ4ครั้งเนาะ
ใช้ได้4ครั้ง 4-5 ครั้ง ก็ตกสักประมาณเกือบเดือนกว่าครับ
เดือน2เดือนได้ เพราะว่าจริงๆแล้วไม้ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเนาะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องน้ำถ้ายังมีไอน้ำเกาะแบบนี้นะครับ ถ้ามีไอน้ำเกาะแบบนี้นะ ก็ถือว่าเขายังชุ่มชื้นอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่มีไอน้ำเกาะอยู่เลยแล้วดินแห้ง อันนี้ให้ลดยาฆ่าเชื้อลงไปก่อน แล้วก็ เติมด้วยดินนะครับ เติมด้วยปุ๋ยอีกทีนึง
ขอบคุณค่ะ